สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกมเซเว่นไนท์ของญี่ปุ่น จะเป็นอะไรบ้าง วันนี้จะมาเปิดการ์ดกันก่อนว่าได้ตัวอะไรตัวแรก ซินเวีย ตัวที่สอง สนิปเปอร์ น็อก หมี มาดูกันตัว5ดาวจะได้ตัวอะไร ซินเวีย
あら、いらっし
เปิดตัวอย่างนี้บ้างดีกว่า
狐に包まれてみたい？
อุ้ยได้รูริ อุ้ย อุ้ย อุ้ยได้แต่ตัว3ดาว
もっと強い。
อุ้ยได้ตัว4ดาว โอ้ มี อุ้ย5ดาวอีกตัวนึง
あら、いらっしゃい。
君ならやってくれると次のクエストが進まなくなるから。
อะไรไม่รู้รัวมากเลย นี่คือการเพิ่มเลเวล อันนี้จะไม่มีการบวกนะครับ มีแต่เพิ่มเลเวล
素晴らしい。次のクエストが進まなくなるから。
ไปเล่นกันเลย อันนี้จะไม่นาน นี่เป็น3ด่านไปเลย
もうダメ。少しは成長したかしら。
นี่อยากใช้ท่าให้ดู
行くわよ。もうダメ。
ก็มีเท่านี้แหละ ก็เหมือนเซเว่นไนท์ธรรมดา
やっ。いけー。ごめんなさい。さあ、行きますよ。
日々精進あるのみ。おい、スニッパー。
นี่เราไปดูอีกอย่างหนึ่งนะ
あたいにひれ伏しな。あたいにひれ伏しな。絶対守護者の力。
ดูนะ
とどめだ。
เสียงไอรีนเหมือนป้าไงก็ไม่รู้ นี่ไม่ได้มารีวิวนะ ถ้ารีวิวต้องเป็นของญี่ปุ่นเกาหลี เดี๋ยวจะมารีวิวอันนี้ให้ดูไปก่อน
闇の墓場。
โอ้ โอ้โห อลังการเหลือเกิน นี่เจฟนะ เมื่อกี้เดโลน แล้วเมื่อกี้ก็ลาเซ่ แล้วก็เมื่อกี้ไอรีน แล้วก็ตัวแรกก็คือ ลูรี่ อันนี้ชื่อเจฟ นี่มีด้วย ดูคริส เรามาดูสีจักรพรรดิกัน ยังมีตัวเดียวอยู่ก็คือ S แต่เซิร์ฟไทยมี นี่แล้ว มีซุงหัวโคงมา นี่ถ้าให้ดู เดซี่ เดซี่ของญี่ปุ่นก็เหมือนไทย
行くわよ。
แต่ความสามารถไม่รู้เหมือนกันเปล่านะ แต่ค่าเหมือนกัน
行くわよ。次からは相手を選
ขอจบเพียงแค่นี้ละครับ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ